Sit up ก่อนเร็วอ่าหนึ่งสองสาม sit up เร็ว sit up ก่อนนอนเร็ว sit up อ่า
สามทุ่มครึ่งแม่จะไปไหนวะเนี่ย
sit up เร็ว sit up เร็วอีกทีนึง sit up ก่อนเร็วโอเชียนครับ sit up ก่อนนอนเร็ว
ไถแล้วหัวไถแล้ว
อย่าตกเตียงนะ sit up ฮึบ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 
ยายไปเอานมให้กินอีกรอบนึงดีกว่าเก้าสามทุ่มแล้ว
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
แล้วถุงละลาย
เอ อเก่งลูกเก่งครับ
ฮะ
แล้วเอาถุงละลาย
sit up หนึ่งสองสามสี่
รถมันติดเยอะ
หนึ่งสองสามไม่ติดเลย หนึ่งโอ้โหตัวยาวเป็นกิ้งก่าไป
อืม ละลายถุงเหรอ
ตัวยาวเป็นกิ้งก่าเลย เออโอ้เร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสามเราต้อง sit up เป็นก่อนนอนนะครับ เอ้ยไม่ sit up ครับเราต้องวิดพื้นครับอ่าวิดพื้นโอเชียนวิดพื้น คุณชายโอเชียนวิดพื้นกันเลยครับ คุณชายธีรพัฒน์ครับเร็วคุณชายธีรพัฒน์วิดพื้นครับฮึบฮึบฮึบ นั่นแหละครับวิดพื้นครับฮึบฮึบ ฮึบฮึบ คุณชายธีรพัฒน์วิดพื้นครับฮึบฮึบ ฮึบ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  เก่งจุง แม่ไปไหนไม่รู้อยู่กับมีแล้วกันคืนนี้ ฮะ แม่ไปไหนไม่รู้อยู่กับมีอ่าน้ำลายหยดสองติ๋งเลยว้าวตัวยาวเลยโอ้วิดพื้นครับฮึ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 บ